สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่องหลินปิง Channel เหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้หลินปิงมีเมนู ผัดกะเพราหมูตุ๋นมาให้ทุกคนดูกันนะคะ เดี๋ยวลองมาดูวิธีการทำได้เลยนะ ถ้าคนไหนสนใจวิธีการทำหมูตุ๋นก็กลับไปดูคลิปของหลินปิงก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ หลินปิงลงคลิปไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้วว่าวิธีการทำหมูตุ๋นทำยังไงนะ ก่อนอื่นเราก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไป ตัวหลินปิงไม่ค่อยชอบน้ำมันเยอะๆ ก็เลยใส่แค่น้ำมันแค่นิดเดียวพอนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะคะ กระเทียมโขลกละเอียดหรือสับก็ได้ ใส่ลงไปเราจะเจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ แล้ววิธีการทำก็ทำเหมือนผัดกะเพราทั่วไป แต่ว่าขั้นตอนของการทำกระเพราหมูตุ๋นจะยากอยู่ตรงที่เราตุ๋นหมูให้ได้ที่ก่อนนะคะ คือหมูจะต้องนุ่มทุกคน แล้วหมูที่เราใช้ตุ๋นก็คือ คั่วตับหมูนะคะ อันนี้หลินปิงซื้อมากิโลกรัมละ180 บาท คงแล้วแต่พื้นที่นะคะ หลินปิงก็ซื้อมา1กิโลแล้วก็ตุ๋นไว้ ถ้า เรายังไม่ทันหมดในทีเดียวเนาะ เราก็สามารถเอาไปฟรีซไว้ในช่องฟรีซได้ เวลาจะทำกินก็ค่อยเอาออกมาได้ค่ะ ถ้าสมมติว่ากินทีเดียวหมดก็ไม่เป็นไรก็ทานได้ แต่หลินปิงแบ่งมา ทานนะคะ คือมันทานหมดไม่หมดในทีเดียวนะคะ เพราะว่าค่อนข้างเยอะเนาะ1กิโลเลย แล้วก็ตุ๋นไว้ทีเดียว แล้วอยากทานเมื่อไหร่ก็สามารถเอาออกมาทำได้เลย แล้วก็ตามด้วยพอกระเทียมหอมเนาะ ตามด้วยพริก ที่หลินปิงใช้เป็นพริกจินดานะคะ ผสมพริกแห้ง อันนี้ก็ให้ทุกคน ใส่ตามชอบเนาะ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดหน่อย ตัวหลินปิงเองอย่างละ10เลยนะคะ พริกที่เห็น <laughs> แล้วก็ตามด้วยหมูตุ๋นค่ะ หมูตุ๋นหั่นพอดีชิ้นนะคะ แล้วก็ผัดหมูตุ๋นให้เข้า อย่างที่หลินปิงบอกว่าวิธีการทำหรือสูตรที่หลินปิงใช้ทำนะคะ ทุกคนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ ว่าตุ๋นยังไง ตุ๋นแล้วเราก็สามารถเก็บไว้ได้ ทานได้หลายกระทะเลย <laughs> อันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งเองนะคะ ผัดกระเพราหมูตุ๋น อันนี้ก็ปรุงค่ะ หลินปิงปรุงด้วยซอสฝาเขียวนะคะ ซอสฝาเขียวใส่ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะ แต่ตัวหลินปิงเองไม่ได้ตวงนะคะ อันนี้ใส่แบบกะปริมาณได้เลย แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ใช้ประมาณสัก1ช้อนชา 1-2 ช้อนชาแล้วแต่ปริมาณของหมูเนาะ ส่วนน้ำตาลเราที่ใส่ปรุงนะคะ น้ำตาลเราจะไม่ใส่ปริมาณเยอะ เพราะว่าหมูตุ๋นที่เราใช้ทำมันค่อนข้างที่จะมี ปริมาณเยอะ มันออกหวานและค่อนข้างหวานและเราก็จะใส่น้ำตาลแค่นิดหน่อย แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรมนะคะ ใส่ลงไป ซอสหอยนางรมใส่ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะก็พอแล้ว จากปริมาณหมูที่เราทำนะคะ แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ผัดไปเรื่อยๆให้มันออกแห้งๆหน่อยนะคะ พอได้ที่ก็ ลองชิมดูว่ารสชาติได้ไหม แต่กระเพราหมูตุ๋นจะออกเป็นหวานๆหน่อย เพราะหมูตุ๋นก็ค่อนข้างจะหวานนิดนึงนะคะ หลินปิงก็เลยบอกว่าโอเค เราไม่ต้องใส่น้ำตาลมากเกินไป เพราะว่าหมูมีรสหวานอยู่แล้ว มันก็จะเป็นหวานแล้วก็เค็มตามนิดหน่อย แล้วก็เผ็ด กะเพราหลินปิงต้องเผ็ดๆ ในสูตรของหลินปิงนะคะ แล้วพริกที่ใช้ก็ต้องเป็นพริกแดงจินดาแล้วก็พริกแห้ง ถ้าปรุงได้ที่เสร็จแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปได้เลย ใบกะเพราเราจะผัดแค่ใบกะเพราสลบ ไม่เราจะไม่ผัดนานเกินไปจนกะเพราแบบ สุกมากนะคะ ในระหว่างที่รอกะเพราสุกนี่เราก็ตักข้าวมารอเลยนะคะ คือเราจะตักราดข้าวเลย อันนี้ไม่รู้ทุกคนดูเหมือนหมูตุ๋นไหม บางคนก็บอกเหมือนผัดกะเพราเป็ดเลย แต่ว่านี่คือหมูตุ๋นนะคะ รสชาติแบบ อร่อยมาก คือหลินปิงชอบมาก เคยไปทานที่ร้านนึงแล้วถูกใจอะอยากทาน ก็เลยลองทำทานเอง โอ้โห คือต้องทำคลิปให้ทุกคนดูแล้วล่ะ อันนี้คือเสร็จได้ที่แล้วค่ะทุกคน พอได้ที่แล้วเราก็ตักราดข้าวเลยนะคะ แบบนี้ โอ้โห หอมไป5บ้าน10บ้านเลยทุกคน น่าทานไหมคะ นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราต้องขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะ ยังไงถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องหลินปิง Channel ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ